สามารถลองมาทดลองทำจริง ตามความสนใจในห้องนี้ได้นะคะ เราจะมีคลับที่เกี่ยวข้องเปิดให้กับน้องๆด้วยอันนี้ครับก็เดี๋ยวจะมี school tour นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขออนุญาตกลับไปสรุปอีกทีหนึ่งนะคะว่า โรงเรียนของเรานะคะให้ความสำคัญกับอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ เรื่องเวลาคือน้องๆจะต้องเรียนที่จำเป็นกับอนาคตเขาจริงๆนะคะ อันดับที่2คือมันต้องยืดหยุ่นตอบโจทย์ การค้นหาตัวตนของน้องนะคะ น้องเรียนไปแล้วจะต้องรู้จักตัวเองว่าอยากเป็นอะไรกันแน่ เพราะว่าอันเนี้ยจริงๆมันเป็นสิ่งที่แทบจะสำคัญที่สุดในการเรียนเลยนะคะ ส่วนที่3นะคะคือน้องๆนะคะจะต้องสอบติด โกคือเรียนไปแล้วเรียนที่นี่ต้องมีมหาวิทยาลัยรองรับต่อนะคะ และส่วนสุดท้ายนะคะคือสิ่งที่เรากำลังพยายามทำอยู่ทุกวันนี้นะคะ คือต้องทำให้มันดีกว่าสิ่งที่มันมีอยู่แล้วนะคะ ไม่งั้นมันไม่มีประโยชน์ที่ จะทำกันนะคะ